เดี๋ยวผมได้มาเกมกันหรอก
Thank you thank you ขอบคุณครับลูก
ครับ มา11 11ไป11 2แม่มา
ขอบคุณเจ้า 30 บาท 4 โล 100
ได้ค่ะ
คนละครึ่งไหมคะแม่
ค่ะ
คนละครึ่งไหมอ่ะ <laughs> ได้จ้ะ สาวเสื้อน้ำตาลนี่ตัวเท่าไหร่น่ะ
ค่ะอันนี้เหรอ259ค่ะ
อ๋อ 259
เข้ามาดูกันได้ค่ะได้
จ้า 259เสื้อสวย 299ร้านนี้เสื้อสวยน่ารักมากเลยนะคะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ ผ้าใหม่มือหนึ่ง หมวก159 บาท ตัวเล็ก ลูกเอาอย่างค่ะ ค่ะ ลูกเอาอย่างเอาเลย จะกินอะไรอ่ะ 55 บาท อุดมสุข ข้าว เอา หมูกรอบ จะเอาอย่างอ่ะป้าไหมได้ไปไม่เหรอ อันนั้นเหรอ
เดินดูไปก่อน
เดินมาเฟ้กันเนาะ เดินวกไปมา ไส้อั่ว หมูป้าจางโอ้ยป้าจางน่ากินมากเลยนะคะ ป้าจางน่ากินมาก ทอดมันปลา หอยทอด หอยทอดไหมหอยทอดไหม
มารับเลยนะ
เอานี่นะไป
มีคนละครึ่ง
เออมีคนละครึ่งเลยเอาดิ เอาดิ
อันนี้
ถาดเอาถ้วย เอาถาดเอาถ้วยมาแล้วก็คีบใส่เลยลูก
จ้า
อ่ะคีบใส่
เดินนะ
เออแม่กำ ไป
ใส่จานได้เลยนะคะ
เกี๊ยวหมู
อันนี้กุ้งมัน
เออกุ้ง
ร้อนเลยจ้ะ
เอากี่อัน
ร้อนๆเออเอามา
แม่บ้านเขียนมาเกี๊ยวหมูกุ้ยช่ายเป็นไง
ลูกกินกัน
อ๋อวันนี้กุ้ยช่ายไม่มีจ้ะพ่อ
ชอบกุ้ง
นะ
วันนี้กุ้ยช่ายหมด
สี่
เอาก็กุ้ง
มันหนาวผักขาดตลาด
เอาก็กุ้ง เอาใหญ่ๆพวกกับฮ้อนๆนะบนอ่ะ
เสา
เออนะเออนะเออ
อ่านั่นพอละ
จ้า
เป็นคนละครึ่งนะคะ
จ้า คนละครึ่งจ้ะ
จ้า
แม่ขอเชื่อมในกัน
นี่ใส่กระเทียมไหมจ๊ะ
นั่นแหละ
ใส่ค่ะใส่
ใส่ไหมพี่
อย่างเงี้ยนะ
ใส่
ใส่เลยเนาะ
ใส่
น้ำจิ้มอะไรจ๊ะ
น้ำจิ้ม เปรี้ยวหวานค่ะ
จ้า
ข้าวโพด
อืม
แม่ขยับมาหน่อย
อ่ะ เอาให้คนเข้าไปค่ะ
ของเกตเงินบด
อันไหนอ่ะ 13
เกี๊ยวหมูเด้งตี
เอามาขึ้น
สรุปแล้วรวมครับไปตี
มาแล้วมาแล้ว โอเคแป๊บนึงนะเข้าคนละครึ่ง ทำไมมันโหลด
ได้ยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะมากูเลย
ใส่กระเทียมไหมคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น้ำจิ้มอะไรคะ
มาเนี่ยกำเนี่ย
ใส่จ้ะ
สี่สี่หนึ่งกล่องสามหนึ่งกล่อง
ค่ะ
พร้อมกัน
ใส่กระเทียมไหมจ๊ะ
ไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่หรอกคะแยกถุงไหมจ๊ะ
แยก สามชิ้นน้ำจิ้มดำ
จ้า
โรยกระเทียมด้วย
ขอกระเทียมนะ คนละครึ่งนะคะจ้า
นี่จ่ายเลยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ของพี่ยังค่ะ คนละครึ่งใช่ค่ะ พี่กดให้แล้วนึกว่าสแกน
10 บาท
เรียบร้อยค่ะ
โครงไก่
จ้าแป๊บ ค่ะ ถ้าใส่ไปแล้วค่ะ
กะเพรา ถั่ว หอม เอาน้ำพริกก่อน เหรอ
นะครับเปล่าเห็นไหมครับ
เอาไหม เอาไหม ไม่เอาไหม
คนละครึ่ง โทษจ้ะโทษจ้ะ จะซื้อครัวบะตะกันนะ
เออลืมไปเน็ตอยู่ที่
เออซื้อครัวบะตะกัน
ห่างไกลกันด้วย ห่างไกลกันด้วยว่ะ
นี่นะคะ หมึกย่างไข่หมึก
แป๊บนึงนะคะ
ไข่หมึกย่าง
เรียบร้อยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเรียบร้อย
ได้ละไม่ใช่ว่าได้ของยัง
อ๋อของ
ของที่ไหน
เห็นไหมครับ
มายัง ไม่เขากำลังใส่ให้แป๊บนึง
เออจะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่น่ากินมากเลยอ่ะ ชิ้นโต
ปลาเผาหอยนึ่งไหมจ๊ะ
ๆอร่อยมากเลย
หอยนึ่งปลาเผาเลยครับ
คนละครึ่ง คนละครึ่งจ้า ต้มมัดนะคะ ปังปังไซมิน พริกปลาทูสปาเกตตี้ คนละครึ่งเยอะมากเลย น้ำซีน้ำยา น้ำไส้กรอกชีส ไม่มีคนละครึ่งอ่ะ อ่ะ
มันยังมาหันรีเลย อืมที่รีแต่ไหน มันจะเริ่มนับช่วงไหนเดือนนี้กับธันวานู่นเนี่ยกะ
มันบริ เดือนนี้แล้วนะ มันได้
มันเหลือ
เออ มันเหลือนเก่าใจแบบเสี่ยงค่ะ
มะนาวไหมคะ10 บาทค่ะ
จ้า ขนมปังกระเทียมน่าทานมากเลยค่ะ เอาไหมเอาเลยไหม ซอสเกาหลีนะคะอาหารเกาหลี คนละครึ่ง ผักลวก กุ้ง หอยหวาน อยากกินไหมหอยแมงภู่อ่ะอยากกินไหม
อะไร ก็40
เออ40ไปนะ เออมีคนละ อันไหนอันไหนกัน
ตอนนี้อันเอาเปิดเลย
เออ ถ้าเป็นยัง ก็ถึงนับเต่ากันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละเต่ากันหมดเนาะ
40 บาท
ค่ะ
แต่เป็นคนละครึ่ง
คนละครึ่งนะคะ
คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่ง40 บาทลูกเอาเลย สแกน ขอบคุณค่ะ
เออเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ2 โลเลย
ไม่มีคนละครึ่งเราเลย
ร้านยำหนัง ผักบ่ต้องใส่เอาแค่หนังๆนะลูก เออบ่ต้องใส่ผักเนอะ
หอมเจียวใส่ก่อนค่ะ
เออบ่ใส่ผักเอาแค่เนี้ยเอาแค่หนังๆนะ
อย่างเดียวก็เจ้า
น่าจะไปซื้อข้าวที่นี่เนาะ
แกงฮังเลก็ได้ละ
ก็จะได้เอาหม้อแกง
ค่ะเอาอย่างเดียวนะ
9 3
30เอาคนละครึ่งลูก
เจ้าคนละครึ่ง
เอาลูกแม่
เจ้า
ลูกซื้อเหรอ
เนาะแต่ข้าวเหนียวไง
อ๋อข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวหรือว่าจะกินข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวก็เต็มหม้อเนาะ
มีกันมีเนาะ
มี
ยายหนู30 บาทเจ้าแกงเมืองเจ้า เจ้าเรียบร้อยค่ะ สั่งหรือยังนะ
เรียบร้อยแล้วนะเจ้าจ่ายตังค์จ่ายตังค์แล้วเจ้า
ได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วเจ้าเรียบร้อย
เข้าแล้วเนาะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
มาแล้วเจ้า
ลูกเอาอย่างแถม
เดินไปพอฟัง
นี่อย่างนะ เกี๊ยวทอดอ่ะเกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอด ชาบู ราเมง ราเมง50ลูกอยากกินนะ
ค่ะค่ะ
แล้วเอาหมูล้วนเอาหมูล้วนเปรี้ยว ไม้เท่าไหร่ก็
น้ำมะพร้าว
ไม้ 20 บาท เอาสองไม้ลูก เอาลูกจ่ายคนละครึ่งค่ะ
น้ำมะพร้าวไหม
เอาลูกจ่ายคนละครึ่งครับพี่
ถามว่าน้ำมะพร้าวไหม
เออ มาอยู่ตังเพจัดตังเพก่อน มาเนอกาดนัดบิ๊กซีดอนจั่นม่วนๆของลำๆทั้งนั้นเจ้านี้ก็ลำนะเจ้า ขายจันทร์อังคารพุธกับเจ้า ทุกวันเนาะ เดี๋ยวถุงนั่นมา
แป๊บหนึ่งสิเรายังสแกนไม่ได้สักที โอเคเรียบร้อย
เอาถุงของมาเอาของมาจ่ายตังค์แล้วไม่เอาของ น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าว ลูกเอาธรรมดาหรือว่าเอาปั่น
เอาธรรมดา
เอาธรรมดาสองจ้ะ เจ้านี้ก็อร่อยนะคะน้ำมะพร้าวปั่นนมสดคนละครึ่ง 5 บาท
ก็มันมียังแรกกรอกเดียวกรอก
อืมอืม น่าทานมากเลย
ครบนะไม่มีอะไรขาดเนาะ
<laughs> เธอจ่ายตังค์เธอจ่ายตังค์แล้วเธอเอามาหรือเปล่า
ยำหนังเธออยู่ไหน
คนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวหลอด
แล้ว เดี๋ยวขอสแกน
เออโอเคนี่ นี่ละเอามาละ
สู้เร็ว เรียบร้อยค่ะ
รับเงินสำเร็จค่ะ
วิววิววิว
50 บาท
เสียบออก
นะ ได้ไหม
อืมอืม เอานะอ่ะ
อันนั้นของแม่อะ
ดึงไป หน้าของวิวไป
แล้วเธอใช้ตัดตัดเรียบร้อย
กัดถุง กัดถุงยังไม่ได้กัดนี่หรอ
กินได้ไหม เออ
ไปโก้ นี่ ยำแซ่บน่ากินมากเลย
ครับเอา56ครับ
ของหวานวิว ของหวานลูกของหวานวิวเอาของหวานแม่กำ
เอาอะไร
เนี่ย เอาของแคง แล้วก็เอา ลูกเอาอย่าง
อืมเอาแล้วอ่ะ
ตักบวชหนึ่งอันเจ้า คนละครึ่งนะเจ้า เดี๋ยวจ่ายตังค์ อืมอืมอืม อืม
หน้าจอขาวอยู่เลย
โอเค
มันหน้าจอขาวอยู่เลย
แม่มานะเจ้า เจ้านี้อร่อย
ค่อนข้างหน่วงค่อนข้างหน่วง
นะ
พักตู้มันค่อนข้างหน่วง
เน็ตนะจ้า
หมายถึงว่าน่าจะเป็นโปรแกรมมันมากกว่าเน็ตมันก็ไม่ได้จ้านะ
พอแล้ว
และ เจ้าเรียบร้อยค่ะ
เอาวิววิวกับแม่จะตกฮะ นี่ละขอบคุณเจ้า แล้วแม่ดูส้มนี่เหรอโลตะไดนะ ส้มนี่โลตะได แป๊บนึง มัดละ50 บาท
ใช่สามสี่แกเจ้าพี่
ทำไมไม่ออกฝั่งนี้อ่ะ
เดี๋ยวแม่ดูส้มน่ะ โลละ 25โลละ25
โล35 3โล100
บาท 35 บาท3 โล 100
หมอจีม หมอจีมว่า
ไปไปเลย
เลือกได้เลยครับ
ออกเลยออกตรงนี้เลย
มิ้นเคยไปพูดแดง
ขอพี่แค่500ลูก
ไก่ปีก35 นะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ยโอ้ มีกุ้งสด
แต่ดอนจันเขา
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ